ขอลงใส่
ถ้าพูดเรื่องแก่
ไม่ได้พูดเลยค่ะ
หนูเองเดี๋ยวกระทบพี่เจนเยอะ
พี่เจนแบบยกเว้นสี่
ก็แบบเชิญเข้ามาเดินแบบขยับหน้า
อ๋อขยับหน้าอีกนิดโอเค
มันจากไกลใหม่ไปนิดนึง
ครับผม เชิญค่ะ
พี่ผู้ขาพูดถึง อย่างที่ทราบกันก็คือเด็กน้อยน้องๆไปแบบระดับโลกมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ การแข่งขัน
หนูเหรอคะ
แถลงข่าว
เชิญพี่ก่อนเลย
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเป็นเด็กในทีมคอรัสของโรงเรียน ยุคพี่หนิงน่าจะก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
มากค่ะ
พี่หนิงรุ่นร้อยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รุ่นร้อย
รุ่นร้อย
เลยรู้อายุเลยนะคะ
ของพี่หนิงนี่น่าจะรุ่นครูมาลัยวันไหมคะ
ใช่ค่ะ อาจารย์มาลัยวันค่ะ
นะคะท่านอาจารย์มาลัยวันแต่ถ้าเป็นรุ่นหม่ำเนี่ยจะเป็นรุ่นอาจารย์ดรวิภาคงคากุล ซึ่งท่านเสียไปแล้ว แล้วก็ต่อด้วยอาจารย์จันแรมสตรอสบอก
ใช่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 ไหม
คนน่าจะทันอาจารย์จันแรม
ใช่ไหมคะคือเราเรียนร้องเพลงจำได้ว่า มาวัฒนาตอนป .5 เจอคลาสเรียนร้องเพลง ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ อยู่โรงเรียนเก่าก็ไม่มี แล้วก็เจอเรียนร้องเพลงทุกปี แต่นอกนั้นมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอย่างอื่นเสริมไหมคะ
ก็อย่างรุ่นของเฟิร์นจะเป็นรุ่นช่วงอาจารย์จันแรมค่ะ แล้วก็ ตอนที่เข้ามาเนี่ยรุ่นพี่ม.6 ในปีนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่ไปร้อง กับนักเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเข้าเราอยากไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วได้ไปไหมคะ
ได้ไปแต่ว่าเป็นในช่วงของเฟิร์นเป็นประเทศจีนค่ะเป็น International Choral Festival เหมือนกัน ใช่ แล้วก็จะมาเจอน้องมิ้นต่อ
จริงๆมินน่าโตมาแบบยุคคอรัสตั้งแต่ประถมเลยค่ะ ก็คือเห็นพี่เฟิร์นก่อน แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมินรู้จักพี่เฟิร์นแต่พี่เฟิร์นอยู่มัธยมแล้วมินอยู่ประถม ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเก่งจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตามเขามาอยู่คอรัสด้วยตั้งแต่ประถมแล้วก็มัธยมเงี้ยก็จริงๆก็อยู่กับอาจารย์สถิตเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ยุคแรกเลย
ทุกวันนี้คุณเฟิร์นก็ยังเป็นนักดนตรี
ใช่
เล่นเปียโนซึ่งเจอเขาบ่อยในหลายงานมากแต่ไม่เคยทราบว่าเป็นรุ่นน้อง ไม่เคยอวดตัวเลย
เปียโน
พี่เจนตามไปดูเขาถึงนู่นนะคะที่ เยอรมนีค่ะ เขาไปเล่นถึงที่โน่นนะคะ
ส่วนทางนี้ก็คุณหวานซาซ่า มีเราเนี่ย 2-3 คนเนี่ยที่ออกมาสาย ที่จะไม่ใช่ทาง classical แต่จะมาเป็นทางร้องเพลงเป็นอาชีพนะคะแล้วก็คุณสันติธรนี่ก็เป็นพิธีกรลอร่าอันนี้ทัน
ก็แปลว่ามีการเรียนการสอนในการตั้งแต่ ยุคแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือโรงเรียนวัฒนากับเสียงเพลงนี่ไม่เคยหยุดเลยนะคะ150 ปีเนี่ยเพราะว่าเพลงของเราก็เริ่มมาจากเพลงในโบสถ์เพลงฮิมมันก็เลยแบบมีความเชื่อมโยงกันโดยตลอด ถ้าส่วนตัวเนี่ยล่าคือดีใจมากเพราะว่าล่ารู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยวงโยธวาทิตดังมากระดับโลก แต่ทำไมไม่มีใครรู้ว่าคอรัสประเทศไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเช่นกันเป็นแบบเป็นรางวัลโอลิมปิกเป็นรางวัลโอลิมปิกแห่งเสียงเพลง
แล้ววันนี้ รู้แล้วฝากด้วยนะคะคือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรียนร้องเพลงนะคะ คืออย่างตอนรุ่นแบบเนี่ยแบบเล่นเปียโนร้องเพลงชาติเราก็เล่นกับเปียร้องกับเปียโนนะคะเดินเข้าโบสถ์น้องๆเดินเข้าโบสถ์ก็ต้องเล่นเปียโนคลอให้น้องๆเดินแล้วเราอยู่โรงเรียนคริสเตียนแต่เราไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่เราได้รับการสอนในเรื่องของจากหลักของคริสเตียนมันมีแต่เรื่องของความ
เป็นคุณธรรมเป็น
คุณธรรมแล้วคุณธรรมนำวิชาการนี่ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกินข้าวก็มีเพลงรับประทานอาหาร
มันเลยซึมซาบเข้าไปในจิตวิญญาณเรานะเนาะ
อาหารประจำวัน อีกผู้จัดสรรและบริการ บิดามารดาพระเจ้าทรงประทานให้เราอิ่มน้ำสำราญพัฒนาขอบพระคุณอาเมน
แต่ของพี่เจนไม่ใช่
อ๋อพี่เจนโมทนามีอาหาร
พี่หนิงละ
โมทนามีอาหารดอกไม้บานและแดดฝน
ไม่เคยได้ยินเวอร์ชันนี้
ภัยมีสุขแสนสบายท้าไว้โมทนาอาเมน
โทษนะคะคุณทันได้ยังไง
พี่ยังจำไม่ได้เลย
อะไรของรุ่นพี่ค่ะที่เขาพูดกันถึงรุ่น120กว่าที่รุ่น93
นอกจากเสียงเพลงแล้วยังมีเด่นด้านไหนอีกบ้างไหมครับสำหรับ
ภาษาอังกฤษ
ใช่ภาษาอังกฤษ
ขอยืนยันเพราะว่าเราเป็นเด็กไทยที่สามารถพูดภาษาอังกฤษสื่อสารเอาตัวรอดได้จากโรงเรียนตอนเด็กเรามีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ฝรั่ง
ต่างชาติ
มาสอน
พวกมิชชันนารีค่ะตอนนั้นเราเรียนแหม่มแซมจำได้
แหม่มเจน
แล้วก็เราก็ร้องเพลงนะคะตอนนั้นเราก็ร้องเพลงไม่ใช่เพลงแบบนี้แต่จะเป็นเพลงเขาเรียกอะไรพื้นเมืองของอเมริกา
ใช่ใช่
อังกฤษนะคะยังจำได้เลยว่าร้องเพลง Crying cockles and mussels alive alive all
เสียง
พวกนี้นะคะเนี่ยเพลงเก่าๆพวกนี้ค่ะพื้นเมือง
จริงค่ะเด็กวัฒนาคือโตมากับเสียงเพลง
ใช่
แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
ใช่
ก็เรื่องของศีลธรรมอะไร
ก็แปลว่าทางเราก็สามารถสู้กับโรงเรียนที่ทุกวันนี้ก็จะมีโรงเรียนนานาชาติที่เป็นการแข่งขันกันมากในด้านภาษาใช่ไหม
คือ position ของเราเนี่ยนะคะเราไม่ได้แข่งกับนานาชาติเลยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บเงินเป็นล้านบาทต่อปีเนี่ยนะคะค่าเรียนเราแค่เป็นแสนนะคะแสนนิดหน่อยต่อปีแล้วเราก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่แล้วก็อยู่ประจำด้วยนะคะทานอาหารเนี่ยมีทั้งอาหารว่างอาหารหลักแล้วก็อาหารว่างมื้อบ่ายอีกอะไรต่ออะไรพวกนี้ค่ะกลางคืนมีนมให้ทานอีกด้วยเนี่ยค่ะ
หม่ำว่ามันไม่ใช่เรื่องของว่าเราจะแข่งในเรื่องของ international ภาษาหรืออะไรนะคะจริงๆโรงเรียนวัฒนาดั้งเดิมคือ Missionary America ท่านมาเปิดโรงเรียนนี้ก็คือมิสเอสนาซาร่าโคเพราะฉะนั้นเรื่องภาษามันมาจากตอนนั้น แล้วครูของเราก็คือเนี่ยค่ะศิษย์เก่าที่มาเป็นครูมาเป็นผู้จัดการมาเป็นอะไรก็สานต่อ มันก็เลยทำให้เราเหมือนเรามีวัฒนธรรมของเราที่จะต้องเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษ แล้วก็มารุ่นของเราเราก็เรียนตามหลักสูตรกระทรวง แต่เรื่องร้องเพลงก็ ไม่เคยทิ้ง
มากกว่าเยอะ
ใช่ นี่ได้ไปใช้อาชีพนี่ก็คืออย่างคอรัสเนี่ยคือร้องเพลงในโบสถ์ร้องเพลงในอะไรเงี้ยค่ะ ร้องทุกวันน่ะ
มินว่ามันเป็นศักยภาพด้วยค่ะ คืออย่างมินทำงานสายแบบอ่านข่าวใช่ไหมคะพิธีกรอะไรเงี้ย คือพอเราไปทำงานเราเจอคนอาชีพเดียวกันอ่ะ มันจะเห็นเลยว่า ภาษาเรา ได้ แข็งกว่า แล้วพอมันมีภาษาที่มันมากกว่า หรือว่าแข็งกว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ในการต่อยอดในการที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการต่อยอดหน้าที่การงานอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภาษาเราแข็งจริงๆ เพราะว่าคือเคยไปคุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามินจำไม่ผิดอนุบาลเราก็ A B C D กันแล้วนะแต่ว่าบางโรงเรียนน่ะเขาอาจจะเริ่มช่วงประถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราได้ซึมซับมันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะโดยที่ไม่ได้ถึงกับยัดเยียด
ไม่ได้ถูกบังคับ
ใช่แต่ว่าเหมือนมันซึมซับมาทั้งด้วยเพลงด้วย
ใช่ใช่
ชั่วโมงเรียนอังกฤษเยอะมากค่ะจำได้
จริงวันนึงกี่ชั่วโมง
จริงต้องมีคลาสงงอย่างน้อย
แล้วครูสอนภาษาอังกฤษตอนนั้นนะคะแบบเจนซึ่งเป็น คุณยายของน้อง ลูกพี่อ่ำอ่ะ แหม่มเจนตอนนั้นนะคะสอนเนี่ยจำได้ว่าในชั่วโมงเรียนนะคะให้ตบมือ แทงจำได้ป่ะ Hi it's good to see you you look wonderful so do you แล้วก็
สนุกเจ๋งจัง
คืออะไรแต่มันอยู่ใน
หัวไป
มันอยู่ในตัวเรามาตลอดจะมีวิธีอย่างเงี้ย
ใช่
นอกจากนี้ก็ยังแบบผลิตคนดังเข้าสู่วงการบันเทิงแบบ
เยอะมากคือเราจะเตรียมงานนี้เราก็เลย list ออกมา
ผิงผิง
ใช่
ผิงผิงล่าสุด Golden Song
แล้วมีใครอีกนะโอ้เยอะมาก list ออกมาเนี่ย50 กว่าคนน่ะ50 กว่าคน
นี่ไง
ในวงการ
หวาย
หวายแต่พี่แหวนพิธีกรเฉย
เดียวกับหวาย
เยอะแยะ
มีเบลมี ใครนะ คุณนาตาลีเจรวนนท์
น้องลีใช่ใช่
เยอะเยอะมากนะคะ list ออกมานี่ประมาณ 50-60 คนได้เลยอะค่ะเฉพาะในวงการบันเทิงนะคะ
เมื่อกี้ยังนั่งคุยกับพี่หวานว่าโรงเรียนเราผลิตนักร้องเยอะเหมือนกันเนาะเยอะมาก
น้องเฟย์น้องฟางด้วย
ใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่าที่สามารถแบบว่าให้ทุกคนไปต่อยอดของตัวเองได้ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วแต่ใจเขานะฮะว่าจะไปทางไหนอย่างตัวแม่เองตัวแม่อะไรตัว ก็อยู่ที่นี่จนถึง10 กว่าขวบอะค่ะแล้วถึงย้ายไปโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ไม่รู้สึกว่านั่นเลยไม่รู้สึกว่าด้อยเลยเพราะภาษาเรายังแน่นอยู่เลยตอนนั้นนะเราไปต่อเราไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหจะต้องแบบโอ้โหอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้ภาษาไว้เยอะแล้วส่วนลูกสาวตอนนั้นจะต้องเข้าโรงเรียนแต่ต้องอยู่ประจำก็เลยไปอยู่สาธิตเขาบอกเลยภาษาไม่ได้ดีเด่นอยู่วัฒนานะเขาไปอยู่ที่นั่น top เลยอ่ะคือแบบว่าสบายเลยเอาต่อยอดไปได้เลยอะค่ะเพราะภาษาอังกฤษที่นี่ดีมากๆ
เน้นที่พี่เจนพูดอ่ะแบบว่าชัดค่ะคือเราเป็นโรงเรียนที่ ที่พี่เจนสรุปแล้วว่าเรื่องภาษามันมาได้ยังไง เรื่องร้องเพลงมาได้ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเราโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ใช่
เราต้อง มีคุณธรรมอะคือ
ใช่
เรียนอะไรล่ะ แล้วก็เข้าโบสถ์แล้วก็ฟังพระคัมภีร์ แล้วก็คือมัน
วินัย
แล้วมันอยู่ประจำ
ใช่
ต้อง จะอดทนแค่ไหนถึงจะอยู่ประจำได้โดยไม่มีพ่อแม่มาคอย support
24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
5 วันต่อสัปดาห์
จริง
พวกเรายอมสอบตกนะคะ แต่ว่าเราไม่ลอกข้อสอบใคร
ใช่ค่ะส่งกระดาษเปล่า
อันนี้สำคัญ
ก็แค่ซ่อม
ใช่
ตกก็แค่ซ่อม
ใช่ร้องได้ไหม
เรามีเพลง
เราต้องร้องอันนี้
จะสัตย์ซื่อ
ใช่ใช่
เพราะคนเชื่อถือไว้ใจฉัน
คือทุกอย่างในโรงเรียนเราที่เป็นคำสอนนะคะ มันมักจะมากับบทเพลง อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ ถึงเราจะแบบอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเขาสอนว่ายังไง แต่พอเรานึกเป็นเพลงปุ๊บเนี่ยมันออกมาเป็นคำสอนเลยค่ะแล้วทุกอย่างก็อิงตามคริสตศาสนาเป็นทุกประการ
ใช่ คือมันแบบมีส่วนผสมของความเป็นไทยกับความเป็นสากลที่มันลงตัวกันนะซึ่งตอนนี้ค่ะแบบการตลาดประเทศไทยนะ การตลาดการศึกษาเนี่ยพ่อแม่หลายคนมองหาโรงเรียนที่ให้ภาษาในบริบทของความเป็นไทย เพราะฉะนั้นเราเลยมั่นใจว่าโรงเรียนวัฒนาตอบโจทย์มากๆค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลย
ขอเสริมในตรงนี้นะคะ เพราะว่าพอดีพี่หนิงพูดถึงเรื่อง
ดีใจมากเลยได้ยินเสียง
เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็เลยจะเสริมว่าอย่างที่บ้านเฟิร์นเนี่ยคืออยู่เราอยู่วัฒนากันมานะคะ ตั้งแต่รุ่นคุณยาย ซึ่งคุณยายเนี่ยเฟิร์นไม่แน่ใจว่าเขานับรุ่นยังไง น่าจะเป็นรุ่นประมาณแบบสงครามโลก แล้วก็เป็นรุ่นแรก ๆ ที่ได้เจอแหม่ม ที่มาสอน แล้วก็คุณยายเนี่ยคือเป็นนักแปลที่มีชื่อเสียงถ้าเป็นรุ่นก่อนน่าจะรู้จักก็คือคุณอมราวดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นข้อพิสูจน์ว่าเรื่องภาษาเนี่ยเรามีความสามารถมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าการออกไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยคือเราพร้อมมากมาตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเป็นที่หนึ่งด้านภาษาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4หรือรัชกาลที่5ที่พี่เจนเล่าให้ฟังว่า
คือรัชกาลที่5เนี่ยนะคะได้ขอให้นักเรียนวัฒนาเนี่ยไปช่วยต้อนรับแขกต่างประเทศค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นโรงเรียนเดียว ตอนนั้นรัชกาลที่5เรียกโรงเรียนบัตโคนะคะ เป็นโรงเรียนเดียวที่สามารถจะ มีเด็กผู้หญิงที่จะไปต้อนรับแล้วก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็ มีมารยาทแบบฝรั่งอะค่ะได้
คือมินว่าทั้งหมดทั้งมวลมาเลยทำให้เด็กวัฒนาจบไปแล้วมันต่อยอดได้ทุกสายค่ะบันเทิงก็ได้วิชาการก็ได้คือจะเห็นว่าเรามีศิษย์เก่าอยู่ในทุกวิชาชีพจริงๆแล้วในแต่ละคนคือเราก็จะเห็นชื่อตามสื่อตามอะไรที่เป็นที่รู้จักกันอยู่เพราะว่าคือมันแน่นในทุกทางแล้วทุกคนก็ได้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตัวเองตอนที่อยู่ที่โรงเรียนได้เจอตัวเองเหมือนที่พี่เจนบอกว่ามันมี self-esteem ที่ทุกคนจะได้รู้จักตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเอง
ค่ะจริงเพราะว่าเรา women empowerment
empowerment yes ของรุ่นแม่นี่คือคุณยายมาเลยค่ะคุณแม่สามีวัฒนาทั้งคู่มาพี่ก็วัฒนาลูกแหวนก็วัฒนาแต่นี่เสียใจที่สุดวัฒนาไหววัฒนาเสียใจที่สุดคือหลานตอนนี้5 เดือนเป็นผู้ชาย ก็เลยขอสักคน
อนุบาลรับนะคะ อนุบาลรับ
เรารักค่ะ
เพราะว่าลูกสาวนี่แหวนตลอดบอกตลอดเวลาไม่อยากส่งอินเตอร์เพราะอยากให้มีความเป็นไทย อยากให้เขียนไทยได้อ่านได้คล่อง แล้วก็ค่อยโตแล้วค่อยไปภาษาอังกฤษทีหลังก็ได้ แต่อยากได้ความเป็นไทยนะคะ
กราบเรียนเชิญเลยค่ะ
สำคัญมาก
อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3เรารับเด็กผู้ชายนะคะ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วขอฝากถึงโรงเรียนที่เราภูมิใจกัน
เอาเชิญไปเลยเอาพี่เจน
คุณแหม่มค่ะ
แหม่มเลยน้องแหม่มเลยน้องแหม่มเลย
เป็นตัวแทน
น้องแหม่มเป็นตัวแทน
ก็อยากจะบอกว่า WattanaWittayaลัยไม่ใช่แค่โรงเรียนค่ะสำหรับแหม่มคือพ่อแม่ เพื่อนพี่และก็ทุกอย่างที่หลอมรวมเป็นตัวเรานะคะแหม่มคงไม่พูดว่าเราเป็นคนดี แต่แหม่มว่าแหม่มมั่นใจว่าแหม่มได้อยู่ในโรงเรียนที่ดี ก็ เสียดายตัวเองไม่มีลูก ฝากลูกคนอื่นเข้าโรงเรียนนี้มาเยอะแล้วแต่ตัวเองไม่มีโอกาส แต่เราภูมิใจที่คุณแม่ส่งเรามาโรงเรียนนี้ค่ะ WattanaWittayaลัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
เราลืมใครรู้ไหมคุณโอบุภา
ใช่
คุณโอบุภากิ่งชัชวาล
ก็เหมือนภูมิใจเมื่อเข้ามา
ก็นี่ไง
สง่า
อยากเอาจันทนีมาด้วย
น้อยจันทนีก็ยังคุยกันอยู่น้อย
มองกล้องนะคะทุกคนมองกล้องนะคะ